สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Millionaire Podcast เคล็ดลับเศรษฐี วันนี้ครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่องเคล็ดลับการดึงดูดความสำเร็จแบบเศรษฐีที่ไม่มีใครเคยบอกคุณมาก่อน และหลายคนครับคงเคยได้ยินคำว่ากฎแรงดึงดูดนะครับ แล้วเมื่อลองฟังแล้วเอาไปใช้กลับไม่ประสบความสำเร็จ แล้วก็คิดว่ากฎเนี้ยมันหลอกลวงมันไม่ได้จริงหรอกนะครับ แต่เชื่อไหมครับว่าเศรษฐีครับเขาประสบความสำเร็จโดยใช้กฎนี้ครับ แต่เขามีเคล็ดลับในการใช้กฎนี้ให้ได้ผลดังนี้ครับ ต้องอธิบายก่อนนะครับว่ากฎนี้ก็คือว่าแรงดึงดูดเนี่ยจะดึงดูดสิ่งที่คุณปรารถนาเข้ามาครับ แต่หลายๆคนครับกลับไม่สามารถดึงดูดสิ่งที่ตัวเองปรารถนาเข้ามาได้ เพราะว่าคุณยังไม่เชื่อว่าคุณเป็นสิ่งเดียวกับมัน เคล็ดลับนะครับ คุณจะต้องเชื่อว่าคุณเป็นสิ่งเดียวกับสิ่งที่คุณต้องการดึงดูดมาก่อน จินตนาการว่าคุณมีมันอยู่เรียบร้อยแล้ว เช่น บ้านในฝัน รถในฝัน ฐานะการเงินที่คุณอยากจะมี ความสำเร็จที่คุณอยากจะมี คุณต้องจินตนาการครับว่าคุณได้มันมาเรียบร้อยแล้ว แล้วปล่อยความคิดของคุณครับไปดึงดูดสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นในชีวิตจริง ปกตินะครับ ของทุกอย่างในโลกนี้ล้วนเกิดขึ้นสองครั้งครับ ครั้งแรกก็คือในเรื่องของความคิดหรือจินตนาการของเรานั่นเอง และครั้งที่สองครับ ก็คือในโลกแห่งความเป็นจริง เปรียบเสมือนวิศวกรจะสร้างตึกครับ เขาต้องสร้างภาพในหัว เป็นพิมพ์เขียวให้เสร็จก่อนครับ หลังจากนั้นจึงสามารถสร้างตึกจริงๆได้ ฉันใดก็ฉันนั้นครับ เพราะฉะนั้นครับ คุณจะต้องดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการอยู่ในจินตนาการ และเชื่อว่าคุณได้รับมันเรียบร้อยแล้ว และไม่นานครับ คุณก็จะดึงดูดสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นได้ในโลกแห่งความเป็นจริงนั่นเอง ผมมักจะเปรียบเทียบกฎแรงดึงดูดกับการสั่งอาหารครับ เวลาที่คุณสั่งอาหารแล้วยังไม่ได้สักทีครับ ทำยังไงล่ะครับ ผมก็มักจะสั่งบริกรเขาว่าเช็คบิล หลังจากนั้นครับ เขาก็จะเห็นว่า อุ๊ย อาหารผมยังไม่ได้เลย แต่สั่งเช็คบิลแล้ว ความรู้สึกของผมก็คือผมกินอิ่มเรียบร้อยแล้ว ต้องการจะกลับเลยเช็คบิลใช่ไหมครับ แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงก็คืออาหารเนี่ยมันยังไม่มาถึงโต๊ะผมเลย สุดท้ายเกิดอะไรขึ้นครับ พ่อครัวก็ต้องรีบทำอาหารใหญ่เลยครับ เพื่อจะมาเสิร์ฟอาหารให้กับโต๊ะผมก่อนที่ผมจะเช็คบิล ฉันใดก็ฉันนั้นครับ ถ้าคุณจินตนาการว่าคุณได้รับสิ่งนั้นเรียบร้อยแล้ว ในไม่ช้าครับ สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นจริงในโลกแห่งความเป็นจริง ส่วนเหตุผลที่หลายๆคนเนี่ยใช้กฎแรงดึงดูดแล้วไม่สำเร็จนะครับ เพราะว่าเขามักจะขอในอารมณ์ที่แบบเขาขาดแคลนครับ ก็คือเขารู้สึกว่าเขายังไม่ได้ เลยอยากจะได้รถ อยากจะได้บ้าน อยากจะได้ความสำเร็จ อารมณ์เหมือนว่าเราไม่ได้สิ่งนั้นเราเลยขอ แต่ถ้าคุณทำแบบนี้ครับ จิตใต้สำนึกจะรู้ว่าคุณน่ะยังไม่ได้ คุณยังขาดแคลนอยู่ คุณจะต้องใช้แรงดึงดูด ดึงดูดในอารมณ์ที่แบบว่าคุณได้สิ่งนั้นมาเรียบร้อยแล้วครับ แล้วคุณรู้สึกขอบคุณในสิ่งที่คุณได้มา เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเคล็ดลับดึงดูดความสำเร็จแบบเศรษฐี ถ้าใครชอบนะครับ อย่าลืมพิมพ์คำว่าชอบใต้พอดแคสต์นี้ด้วย แล้วเจอกันในพอดแคสต์หน้าครับ กับ Millionaire Podcast เคล็ดลับเศรษฐีกับหมอแจ๊คกี้มีคำตอบ สวัสดีครับ